ลุยกันเลย เดี๋ยวผมจะมาทำไข่ออมเล็ตก่อนเลย ปรุงรสง่ายๆ ด้วยเกลือพริกไทย และสูตรเด็ดของผม ผมจะใส่น้ำมันพริกเข้าไปด้วย ตีไข่ให้เข้ากันเลย เอาไข่เข้าหม้อทอดเลย ใช้ความร้อนประมาณ 200 ผมว่า 5 นาทีก็พอ อย่าให้มันสุกมาก เอาพอมันเป็นแบบออมเล็ตแล้วก็เอาออกมาเลย ไป รอไข่เจียวก่อนดีกว่า เสียงหม้อทอดมันมีเสียง เดี๋ยวมันจะทับกัน น่าจะได้แล้ว โอ้โห นี่เป็นไข่ออมเล็ตเลย จุยซี่เลย ให้น้องก็แบบเซ็ตตัวให้ดีกว่านี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาทำไส้มันก่อนดีกว่า มาหั่นหอมก่อนเลย ซอยไป บอกมาเลยให้ซอย โห ไม่ต้องใส่เยอะนะ ผมว่ามันจะฉุนนะหอมนะ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านความร้อนด้วย ไส้ของเรามันต้องมีผักชีลาวด้วย มาทูน่ากระป๋อง วันนี้ใช้ประมาณ 1 กระป๋องนะ ใส่ทะลักเลย <laughs> ใส่เข้าไป หอมหัวใหญ่ผักชีลาว คนให้เข้ากันนิดนึง